คุณจะต้องรู้สิ่งนี้ถ้าอยากมียอดวิวดีๆใน TikTok คุณรู้ไหมคะว่า TikTok กำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกฎชุมชนใหม่ซึ่งมีผลใช้งานวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้นะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ให้คุณเข้ามาที่หน้าของกฎชุมชนนะคะเลื่อนลงมานะคะที่ตรงนี้คุณก็จะเห็นข้อความที่ TikTok เขามีแจ้งเตือนให้กับเรานะคะซึ่งมีผลใช้งานวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดกันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างอ่ะจิ้มเข้าไปที่หลักเกณฑ์สำหรับชุมชนเลยนะคะถ้าเปรียบเทียบแล้วนะคะกฎชุมชนเก่ากับกฎชุมชนใหม่นะคะ TikTok เขาก็ปรับเปลี่ยนนะคะเยอะพอสมควรแต่ที่น่าสนใจมันอยู่ที่ข้อสุดท้ายนี้ค่ะ อ่าไปดูเลยนะคะข้อสุดท้ายก็คือการขาดคุณสมบัติสำหรับหน้า Feed for you ข้อนี้ TikTok มีเพิ่มมาให้กับเรานะคะไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อ่ะนะคะหลักๆนะคะเขาก็จะบอกนะคะว่ามีเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับผู้เยาว์นะคะการแสดงผาดโผนกีฬาอันตรายนะคะ เนื้อหาที่ไปทางเรื่องของการเพศเรื่องเพศนะคะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยาสูบแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็เนื้อหาที่มีความรุนแรงโจ่งแจ้งเนื้อหาที่เป็นสแปมนะคะและข้อสุดท้ายน่าสนใจที่สุดนะคะเป็นคลิปวิดีโอที่ TikTok เขาจะไม่นำส่งนะคะเรามาดูกันว่าข้อสุดท้ายมันน่าสนใจยังไงนะคะเนื้อหาที่ไม่ใช่ต้นฉบับด้อยคุณภาพและก็เป็น คิว อาร์ Code อันเนี้ยน่าสนใจมากๆเพราะว่าครูเห็นว่ามีใครหลายๆคนกำลังใช้ข้อนี้อยู่ยังทำผิดในข้อนี้อยู่นะคะไปดูรายละเอียดกันค่ะ เนื้อหาที่ไม่ใช่ต้นฉบับนะคะ TikTok เขาจะไม่นำส่งคลิปของเรานะคะขึ้นสู่เพจ for you จะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คลิปต้นฉบับเป็นคลิปวิดีโอที่คุณไปตัดมาจากแพลตฟอร์มอื่นเอามาจากใน TikTok หรือว่าไปตัดมาจากทีวีนะคะหรือว่าโทรทัศน์ต่างๆแบบนี้นะคะที่มันยังมีโลโก้อยู่คลิปวิดีโอเหล่านี้ถ้าคุณเอามาแล้วเอามาโพสต์ลงในช่องของคุณเลยนะคะ TikTok จะไม่นำส่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอามาแล้วนะคะคุณเอามาดัดแปลงแก้ไขนะคะเพื่อให้คลิปวิดีโอดูดีขึ้นหรือว่า เพื่อให้คลิปวิดีโอของเราอ่ะมันดูแตกต่างมากขึ้นแบบนี้นะคะจะไม่ถูกเข้าเข้าข่ายของการที่ไม่ใช่ต้นฉบับนะคะเพราะถือว่าคุณเอามาดัดแปลงแก้ไขเพื่อให้เป็นความบันเทิงกับคนที่อยู่ใน TikTok อันนี้ได้นะคะอ่ะต่อมาที่น่าสนใจ นะคะอันนี้เลย อ่าเนื้อหาที่ด้อยคุณภาพนะคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเนื้อหาที่เราโพสต์ลงไปในช่องของเราเป็นเนื้อหาที่มันด้อยคุณภาพแล้วทำให้ TikTok เขาไม่นำส่งนะคะคุณดูที่ตรงนี้เป็นคลิปวิดีโอที่สั้นมากๆนะคะแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอที่มีรูปภาพที่ไม่มีการเคลื่อนไหว อ่าใครกำลังทำคลิปวิดีโอแบบนี้อยู่นะคะคุณลองไปพิจารณาที่ช่องของคุณดูนะคะ วันที่ เจ็ด มีนาคมนี้นะคะ Tiktok เขาจะไม่นำส่งคลิปแบบนี้แล้วนะ แล้วก็คลิปวิดีโอที่ประกอบด้วยภาพ กิฟ นะคะ จี ไอ เอฟ นะคะ ตรงนี้อ่าและสุดท้ายนะคะ คลิปวิดีโอที่ประกอบด้วยเนื้อหาที่มีรหัส คิว อาร์ นะคะ เพราะเขากลัวว่าคนที่มาดูคลิปวิดีโอที่เราใส่ คิว อาร์ code เนี่ยเข้าไปนะคะ แล้วเขาอาจจะสแกน คิว อาร์ code นี้นะคะ เพื่อเข้าไปเว็บไซต์หรือว่าเข้าไปในกลุ่มต่างๆ ที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ เพื่อความปลอดภัยของคนดูคลิปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปเหล่านี้แหละค่ะที่ Tiktok เขาจะไม่นำส่งเข้าสู่หน้า for you page นะคะ ลองไปดูกันนะคะว่าคุณกำลังทำคลิปวิดีโอแบบนี้อยู่หรือเปล่า ไปปรับปรุงก่อนที่ Tiktok เขาจะปรับใช้กฎชุมชนตัวใหม่นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ของครูนะคะ มีประโยชน์ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ของครูนะคะ ไปให้กับคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูแซนดาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ